คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอา มาแล้วนะ scatter เราขี่มันก็เนี่ยมันก็แตกเรื่อยๆนะ เฮ้ยโอ้โห เพื่อนๆ911สล็อตสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง 911 สล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผม King Potato นะครับผมวันนี้นะฮะเกมใหม่ PG นะฮะ Rider Jane Crypt of Fortune นั่นเองนะฮะมาดูกันเลยเนาะโอ้โหเกมนี้นี่น้องใหม่ค่าย PG เนาะโอ้โหบอกว่าหน้าตาเบื้องต้นนี่เห็นครั้งแรกก็ น่าสนใจนะครับแนวอียิปต์เนาะธีมอียิปต์ก็มีมัมมี่เนาะ มาเรามาดู การจ่ายก่อนดีกว่านะฮะก็มี Y เนาะ Y ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวกะโหลกเป็น scatter นั่นเองนะ จ่ายมากสุดจะเป็นไม้กางเขนเนาะเรามาเป็นแมวแล้วก็กล่องสมบัตินะครับผม น้อยสุดนี่จะเป็นเลข9เลข9ก็จะเป็นน้อยสุดเนาะ ตัวนี้ Y เหมือน Y จะถ้า Y โผล่มานี่ Y จะ เป็นตัวคูณเนาะแล้วก็จะมีเหมือนกับ อยู่ได้3รอบอ่ะอารมณ์ประมาณ Mermaid คล้ายๆคล้ายๆ Y แบบที่โผล่มาใน Mermaid อะเนาะ นี่ก็จะ เหมือนทุกครั้งที่ Y เชื่อมปุ๊บจะมาเป็นคูณ2เนาะ ก็3 scatter เข้า free spin ลายแตกไล่จากซ้ายนั่นเองเนาะมาเลย ไม่ช้าไม่รอแล้วมา นะครับวันนี้เรามาในทุน503เนาะอยู่กันในหน้าเว็บของ Nigoal911 กันอีกเช่นเคยนะครับผมมา500ผม bet ไปที่10ก่อนเลยนะมาไหนลองกดดูซิเกมใหม่มันจะใหม่มันจะแจกมันจะแตกหนักจริงๆหรือเปล่าเนาะเฮ้ย <laughs> บ้า <laughs> เป็นไปไม่ได้นะแล้วมันจะมา scatter ขนาดนี้กดครั้งแรกอ๋อตกใจนะโอ้โหมาแบบเดือดเกินไปอะมาถึงแบบ scatter เลย โหเกมน้องใหม่นี่ก็แบบโอ้โหเดือดจริงๆเลยนะไฟลุกด้วยนี่โอ้โหอียิปต์ของจริงเลยนะ ไปต่อไปต่อมา เพื่อนๆ scatter มันแบบลุ้นไป4รอบอะมันไม่เข้าไม่อะไรให้เลยอะโอ้โห scatter เรา9เชื่อมจ่ายน้อยสุดอีก มา เฮ้ยเนี่ย scatter รอบที่5ต้องมาแล้ว3แถวเลยนะเว้ย เอามาแล้วนะ scatter เราเกมใหม่โอ้โห5รอบเข้าไปลุ้นกับมันมา scatter แตกเว้ย ก็ scatter ตรงนี้ก็จะเป็น10 free spin เนาะ ไปกันเลยไม่รอช้าครับ มันจะคูณยังไงเนาะหรือมันจะมีวายคูณผมก็ไม่รู้เนาะมารอดูไปพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆ อ๋อจะเป็นเหมือนกับวายค้างด้วย วายค้างให้เลยนะ วายค้าง3รอบเนาะ ดีนะดีนะผมว่ามันมันโอเคถ้าวายวายมาอีกแล้วถ้าวายมายิ่งเยอะจะโหดีมากเลยคูณข้างล่างมันก็คูณไปด้วยอ่ะ มันเข้ายากจริงแต่คิดว่ามันก็ พอเข้าทีมันก็ เนี่ยมันก็แตกเรื่อยๆนะเป็นคอมโบเรื่อยๆอ่ะ ก็สไตล์ของเกมมาเลยอ่ะ โอเคครับอีกหนึ่ง free spin เนาะ เรียบร้อยจบไปที่คูณ4เนาะยังอีกรอบนึง โอเค ไม่แตกไม่เป็นไรได้เข้า free spin เนาะได้เข้า feature ดูกันนะโอ้โห เดือดอยู่นะไฟลุกปุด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 เลย ออกมาแล้วนะ มาA มา A Y เชื่อมครับ โอ้ แต่ก็ยังจ่ายน้อยอยู่ <laughs> โอ้ย มา ผมเพิ่ม bet เป็น10เลยมาเดือดเดือดหน่อยเดือดไป ทุนเราน้อยเราต้องปรับ bet เล่นน้อยๆนะ ไล่ๆไปไล่ๆไป แต่ว่า scatter ลุ้นไป5รอบเลยเพื่อนๆ มันก็ ยากอยู่นะผมว่ามันก็ยากในระดับหนึ่งเป็นปกติมันไม่ได้ง่ายเกินไปอ่ะ10โอ้วาย3ตัว โอ้โหเป็นไงอ่ะโอ้โหเนี่ยครับการที่ y มันมี3ตัวก็คือ1บวก3เนาะเนี่ย1บวก3ก็กลายเป็น4เห็นปะมันคูณอีกอ่ะพอ y ลงอีกมันคูณทวีคูณขึ้นไปอีกนะ โห เนี่ยถึงบอกว่าเกมแนว combo นะเพื่อนๆแนว combo คือเราต้องเน้นทำ combo ให้มันคูณในแถวมันยาวนะอารมณ์มาคีโอแต่ว่ามันไม่ได้เลื่อนเท่านั้นเองก็เนี่ย big win แตกมาแล้วเนาะเอามา feature ก็แล้วโอ้เราได้ดูคูณแล้วนะแสดงว่าข้างนอกมันก็เดือดเหมือนกันนะข้างนอกมันก็เดือดเหมือนกันข้างนอกมันเดือดเหมือนกัน โหปรับ bet 30เลยเนาะ เอาทีละ10ก่อนมา ไปขึ้น200ค่อยดันเพิ่มเนาะมา วายผมว่าวายมันน่าจะมาได้5ช่องเลยนะมันน่าจะคูณแบบโอ้โหทวีคูณอะ เนี่ย เห็นไหม นี่นะคูณ3แล้วรู้ scatter รอบที่6ไม่เป็นไร scatter ไม่มาไม่เป็นไรคูณ3ก็ยังดีลุ้น scatter อีกแล้วนะ รอบที่6เฮ้ยโอ้โห เพื่อนๆ scatter รอบที่2ในเกมนี้เกมใหม่แม่งเดือดว่ะไอเชี่ยแม่งเดือดจริงมันเดือดจริงๆเพื่อนอะไปกันเลยมาเลยมาเลยคูณหนักๆคูณหนักๆมา scatter 2รอบอ่ะ เอ้ยอียิปต์ มาโอ้แต่ว่ายังไม่เข้าเลยนะมาแล้วนี่มาแล้ววายมาอีก มาสิมาสิ มาสิมาสิ มาสิ โอ้โหลงแบบนี้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห มันไม่มามันก็คือไม่มานะแต่คือถ้ามันมาทีก็แบบ combo รัวๆเลยอ่ะ เนี่ย เรื่อยๆเลยนะเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยแมวมาอีก เนี่ย วายเชื่อมอีกมีอะไรมาอีกไหม9มาอีก มาอีกรอบอีกรอบอีกรอบมา อ้าวแมวมาอีกเนี่ยเพื่อนดูดิ150โหลวายอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คือ หมุน scatter 6รอบนะเข้า free spin ไป2รอบนะเกมนี้ครบเลยครับทั้ง feature ทั้ง big win นะรอบนี้เกมใหม่เราโอ้โหแจกจริงๆเลยว่ะ ก็ได้มาทั้งหมด476นะการออกจาก free spin ในรอบนี้นะ โอเคกลับมาหน้าแรกเนาะ โอ้โหมันเดือดจริงๆว่ะเกมใหม่ที่ตอนแรกว่ามันจะเอ้ยไม่น่าจะเดือดแม่งเดือดเฉยเลยเนาะงง โอเคไปอีก4ฟรีฟรีเอ้ย4 auto 4 auto นี้หมดเดี๋ยวจะพักกันแล้วเนาะโอ้โห ครบเลยฮะวันนี้ มา ไม่ไรบวกมา100กว่าบาทแต่ว่าที่สำคัญคือเพื่อนๆได้เห็น feature ของเกมนี้ว่าเกมแบบแนว combo เนี่ย ก็คือเพื่อนๆต้องทำ combo ครับจำไว้ว่าเพื่อนๆทำ combo ให้มันเรียงให้มันอะไรก็ให้มันแบบไหลๆฟันไปเรื่อยๆอะเนาะมันจะทวีคูณแล้วมันจะเยอะขึ้นไปเองนั่นเองนะเนี่ยดูเห็นปะ โอเคนะโอเคเกมนี้ผมว่าไม่เกลือเพื่อนๆเล่นยังไงก็ไม่เกลือเนาะอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่น เกม Jane Crypt นะฮะอียิปต์ในเกมนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะแล้วก็เข้ามาแตกเข้ามาลองกันดูนะเพื่อนๆเนี่ยตอนแรกก็เหมือนกับว่ามันจะเกลือเนาะแต่ว่าเหมือนกับนาทีสุดท้ายมันก็ มาแตกให้เราได้ดูเนาะว่ามัน combo ยังไง โอเคนะครับวันนี้ King Potato นะกับช่อง 911 Slot ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเป็นเกมอะไรในค่ายไหนนะฮะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย